ทุกคนครับพบกับช่องอาร์ตพากินกันอีกแล้ว วันนี้พี่มากินมะม่วงหาวมะนาวโหเพิ่งเด็ดมาได้จากต้นนะทุกคน น้ำจิ้มนี้เป็นน้ำจิ้มที่เหลือจากแจ่วนะทุกคนค่ะ พี่ก็มากินนะคะเนาะ มากินกันเลย แซ่บแน่นอนค่ะ คนค่ะวันนี้แซ่บแน่นอนชิมกันเลย ฮะน่ากินไหม แซ่บ มีเสียงแจ๊บๆพี่ขอโทษนิดนึงนะทุกคน โถ่ ก็ออกเสียง อร่อยมาก อร่อยจริง อย่างนี้เลย กินเป็นลูกนะทุกคนค่ะ เขาบอกว่าบำรุงสายตาได้ด้วย พี่ก็กินเลย พี่สายตาดี <laughs> แต่พี่ชอบกินของเปรี้ยว มะม่วงหาว โหคือพี่ชอบมาก พี่ชอบของเปรี้ยวๆอะทุกคน มันไม่ใช่สเปคอะ คือเปรี้ยวมาก เผ็ดด้วย น้ำจิ้มที่พี่ยะ น้ำจิ้มที่พี่ทำโคตรเผ็ด จริงๆมันเป็นน้ำจิ้มกะปิแห้งอะทุกคน แล้วพี่ไม่ได้เก็บ พี่กินหมดละ แล้วพี่ไม่ได้ อันนั้นอะไรวะ ไม่ได้เอานี้ทิ้ง พี่ก็เลยเก็บไว้มาใส่น้ำจิ้ม อันนี้ก็ด้วย พี่ไม่ได้เก็บในน้ำจิ้ม มันเป็นลูกที่ใส่เจลมะพร้าวอะ แจ่วมะพร้าวอะ เป็นฝาแต่ฝาพี่ทิ้งลงไป ก็เลยใส่นี้ออกมาแทน มันหก แซ่บนะทุกคนค่ะ แซ่บมาก เอาเม็ดออกก่อนทุกคน เม็ดนี่พี่รู้ว่ามันขมมาก แต่พี่ก็กินทั้งลูก แต่อันนี้พี่ว่าพี่จะลองใจตัวเองดู แบบมันจะอร่อยกว่าเดิมไหม ถ้าเกิดพี่ไม่กินเม็ดนะ เพราะมันขม บอกว่าขมมาก บอกว่าขมที่สุดเลย <coughs> โอ้ แซ่บ เผ็ดมาก แซ่บมาก เราตัดไปกันที่เรากินเสร็จนะทุกคน ดิ้ง ดูค่ะ ที่กินเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ก็คืออร่อยมาก อร่อย มาเหลือนิดนึง เหลือไว้กินนะทุกคน น้ำจิ้มก็เหลือนิดๆ ไม่นิดละ เหลือนิดเดียว จิ้มเหลือแค่นี้ พอดีละ กินมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินน้ำเลย พี่จะกินน้ำก็ไม่ได้เพราะพี่ใส่หูฟังอยู่เนาะ มันจะกินไม่ได้ งั้นพี่ขอฝากช่องแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย พี่ฝากช่องนะ ไปติดตามช่องอาร์ตพากินกันได้นะทุกคน บ๊ายบาย ปอด